สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ Duck Head Channel นะครับผม วันนี้ก็มาเจอกับผมเกมเดิม Tower of Fantasy นะฮะ วันนี้ก็จะพามาดูจุดชมวิวของทวีปนาเวียนะฮะ ก็ไปดูกันเลยนะครับว่าแต่ละจุดอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะฮะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆนั้นวาร์ปมาที่ป่าวันที่เจ็ดนะฮะ วาร์ปนี้นะฮะ อ่า วาร์ปนี้ วาร์ปป่าวันที่เจ็ดทางทิศใต้นะฮะ วาร์ปมาได้เลย เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆทุกคนนะครับหันหน้ามาทางนี้นะฮะ อ่า เห็นเพื่อนๆจะเห็นหอคอยตรงนั้นใช่ไหม ตรงนี้เลยให้เราปีนขึ้นไปจุดบนสุดตรงนี้เลยฮะ ปึ๊บ อ่า วิ่งตามผมมาเลย ทวีปนี้จะมีจุดชมวิวไม่ค่อยเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่เสียเวลามากเท่าไหร่ต่อการวิ่งหานะฮะ ได้แล้ว มา แล้วก็ลัดกันไปเลย เมื่อครั้งที่แล้วผมบอกราคาผิดนะ ราคาสลิงอ่ะไม่ใช่ร้อยกว่าบาทนะ แต่มันแค่ยี่สิบเก้าบาทเองนะฮะ <laughs> เพื่อนๆคนไหนก็อยากได้ความสะดวกสบายก็ยี่สิบเก้าบาทนะครับ คุ้มค่ามากเลยครับ เซิร์ฟเป็นอะไรครับเนี่ย กด skill ไม่ติด <laughs> โอเค ไป ขึ้นไปที่จุดนี้กันเลย อ่ะ ไปสิ โอ้โห แหลก แหลก แหลกมากครับ ปีนขึ้นนะฮะตอนนี้ ปึ๊บ อ่า พอถึงแล้วปุ๊บ เราก็จะได้จุดการสืบสวนนะฮะ จุดชมวิวจุดแรก แต่ไม่ใช่ใบแรกของทวีปนาเวียนะฮะ แต่ทำถามว่าทำไมผมถึงให้มาตรงนี้ก่อน เพราะว่ามันเป็นทางผ่านต่อไปของจุดแรกนะฮะ ไป กดรับกันเลย ปึ๊บ ได้แล้วป่าวันที่เจ็ดนะฮะ ต่อไปนะฮะเพื่อนๆหันมาทางนี้ อ่า หันมาทางนี้นะฮะ แล้วก็กระโดดลงไปเลยครับ ล่อนตามผมมาได้เลย อ๋อ ผมลืมบอก เดี๋ยวนะฮะ จุดแรกนะครับ จุดแรกอยู่ที่ประมาณบริเวณนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เลย ตรงที่เมาส์อยู่นะ อ่า เผื่อเพื่อนๆคนไหนแบบว่า ตามไม่ทันนะฮะ แบบมองไม่ทันตอนที่ผมกระโดดนะครับ อยู่แถวๆนี้นะฮะ ตรงนี้เลยนะฮะ อ่ะ จุดต่อไปอยู่ตรงแถวๆนี้นะฮะ จุดต่อไปอยู่ตรงแถวๆนี้นะฮะ ตรงที่เมาส์ผมอยู่เลย ปะ ไปกัน ปึ๊บ ไป สังเกตเสาอันนี้เป็นหลักนะฮะ เสาสีแดงตรงนี้นะฮะ จุดสังเกตนะฮะ แล้วก็มาตามทางนี้เลยครับ แล้วก็ปีนขึ้นไปตรงนี้เลยครับ โอเค มาแล้ว จุดที่สองแต่เป็นจุดที่หนึ่งของเกมอ่า เรียบร้อย ปรึ้มเกาะซีตัสครับผม เรียบร้อยต่อไปนะครับจุดที่สาม ก็อยู่ที่บริเวณ เกาะเรนคอลเลอร์นะครับให้เพื่อนๆวาร์ปไปที่วาร์ปนี้นะฮะ ชื่อวาร์ปว่าป่าวันที่เจ็ดทางเหนือนะฮะเอาละครับพอเพื่อนๆวาร์ปมาเสร็จนะครับให้เพื่อนๆหันไปทางซ้ายนะฮะ แล้วก็จะเจอกับ จุดชมวิวอีกหนึ่งจุดนะฮะ อ่า จุดชมวิวจะอยู่ตรงนี้นะฮะตรงที่ สาวสองคนนี้ยืนอยู่นะฮะแต่ว่าของผมไม่มีเพราะว่าตอนที่ผมอัดคลิปตอนมาที่จุดเนี้ยพอดีว่าเกิดไฟดับนะครับแล้วก็คลิปก็ไม่ได้อัดมาครับก็เลยไม่ได้เก็บให้ดูนะฮะแต่อยู่ตรงที่น้องหัวชมพูนี้อยู่เลยนะฮะเป๊ะๆเลยนะฮะ อ่ะเพื่อนๆก็เก็บกันได้เลยนะฮะ พอเก็บมาเสร็จแล้วปุ๊บให้เพื่อนๆหันหน้ากลับมานะฮะหันหน้ากลับมาปุ๊บ อ่าแล้วให้เพื่อนๆสลิงไปที่สลิงนี้นะฮะ ตามผมมาเลย ปึ๊บพอเพื่อนๆสลิงมาเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับให้เพื่อนๆสลิงมาต่อ ที่จุดนี้นะฮะ เดินมานิดนึง เออสลิงไม่ขึ้นให้ เดี๋ยวนะฮะอ่าได้ละขอบนี้ ปึ๊บ อ่า ขึ้นตามมาเลย พอขึ้นมาถึงปุ๊บเพื่อนก็จะเห็นกับจุดชมวิว ตรงนี้เรียบร้อย ถึงแล้ว เกาะเลนเคอร์เลอร์นะครับเลนคอร์เลอร์ เรียบร้อยนะครับกับจุดชมวิวของทวีปนาเรียนะครับก็หากเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยนะครับต้องการที่จะสอบถามยังไงคอมเมนต์มาได้ที่ข้างล่างเลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้หน่อยนะครับ ไว้ผมจะมาทำคอนเทนต์ดีๆจากเกม Tower of Fantasy ให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายยาสุมินะไซ